ค่ะทำไมเราถึงเลือกโรงงานแป้งมันนะคะเพราะว่าภาคเหนือเป็นเมืองแห่งเกษตรกรถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเรานะคะอีกทั้งเป็น เขาเรียกคะวัตถุดิบสำคัญของประเทศไทยของเรานะคะเราจึงมองเห็นถึงศักยภาพของการเจริญเติบโตของธุรกิจเราค่ะ ค่ะบริษัทของเรานะคะชื่ออุตสาหกรรมแป้งมันกาญจนชัยค่ะเป็นผู้ผลิตแป้งมันสำปะหลังนะคะบริษัทจะตระหนักถึงความสำคัญของคุณภาพความปลอดภัยของพนักงานและผลิตภัณฑ์ค่ะก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2559 โดยจดทะเบียนก่อตั้งเมื่อวันที่ 29 มีนาพ.ศ. 2559 ค่ะ เพื่อผลิตแป้งมันสำปะหลังนะคะ ตั้งอยู่ที่ 23/6 หมู่ 6 ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะพนักงานของเรามีจำนวน 105 คนค่ะ ค่ะลักษณะของประเภทธุรกิจของบริษัทเรานะคะเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายแป้งมันสำปะหลังค่ะ ที่บริษัทตระหนัก ถึงความสำคัญของคุณภาพความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์และพนักงานค่ะรายละเอียดสินค้านะคะแป้งมันสำปะหลังมีลักษณะเป็นผงสีขาวค่ะผลิตจากหัวมันสำปะหลังที่ผ่านการอบแห้งโดยวิธีการอุตสาหกรรมสามารถเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งพิมพ์อาหารสิ่งทอเครื่องดื่มค่ะ
วัตถุประสงค์และพันธกิจนะคะ มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าและบุคลากรใส่ใจทุกขั้นตอนในให้เกิดความปลอดภัยค่ะ วิสัยทัศน์นะคะ เป็นผู้นำในการผลิตและส่งออกแป้งมันสำปะหลังที่มีคุณภาพ นโยบายนะคะ ด้วยบริษัทอุตสาหกรรมแป้งมันกาญจนชัยจำกัด มีความห่วงใยต่อชีวิต สุขภาพของพนักงาน ด้านความปลอดภัย จึงกำหนดนโยบายเพื่อให้พนักงานทุกคนเข้าใจและสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างจริงจัง คือ 1. มุ่งเน้นความปลอดภัยในการทำงาน 2. สนับสนุนให้มีการปรับปรุงสภาพการทำงานและสภาพแวดล้อม 3. สนับสนุนส่งเสริมให้มีกิจกรรมความปลอดภัยต่างๆ เช่น การอบรมประชาสัมพันธ์ 4. นะคะ มุ่งเน้นให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี 5. ให้พนักงานทุกคนคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเอง ปฏิบัติ 5 ส ในสถานที่ทำงานอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ 7. พนักงานทุกคนต้องให้ความร่วมมือในโครงการความปลอดภัยของชีวอนามัย 8. จัดให้มีการประเมินผลการปฏิบัตินโยบายที่กำหนด 9. สนับสนุนนโยบายการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายค่ะ กรรมการผู้จัดการนะคะ มีหน้าที่บริหารงานองค์การกำหนดวัตถุประสงค์ขององค์การค่ะกำหนดกลยุทธ์กำหนดนโยบายและวางแผนระยะยาวรวมถึงการตัดสินใจในปัญหาต่างๆค่ะ หน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ 1. เป็นผู้นำและบริหารบริษัทตามวิสัยทัศน์ค่ะ 2. ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมาย วัตถุประสงค์ และข้อบังคับของบริษัท 3. พิจารณาอนุมัติรายการที่สำคัญตามที่กฎหมายกำหนด 4. ดูแลกิจการให้มีการปฏิบัติงานอย่างมีจริยธรรม 5. จัดให้มีระบบบัญชี การรายงานทางการเงินและการตรวจสอบบัญชี 6. คณะกรรมการบริษัทมีอำนาจอนุมัติ แต่งตั้งและถอดถอนพนักงานของบริษัท กำหนดจ่ายเงินบำเหน็จรางวัลแก่พนักงาน กำหนดเงินปันผลระหว่างกาลให้แก่ผู้ถือหุ้นในการปฏิบัติงาน อัตราเงินเดือนผู้บริหาร เงินเดือน 40,000 บาทต่อเดือนค่ะ สวัสดิการประกันสุขภาพ วันหยุดพักผ่อนประจำปี เงินปันผล ที่พักประจำตำแหน่ง ตรวจสุขภาพประจำปี ที่จอดรถ รถประจำตำแหน่ง สวัสดิการในการเดินทางและที่พักค่ะ
ผู้จัดการฝ่ายบริหารทั่วไปหน้าที่ความรับผิดชอบบริหารจัดงานบุคคลสร้างความเข้าใจกับ ผู้บริหาร ร่วมกำหนดขั้นตอนได้มาตรฐานตามหลัก GMP ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของอาคารและสถานที่ควบคุมค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคประสานงานกับหน่วยงานต่างๆภายในองค์กรดูแลการจัดซื้อสินค้า และควบคุมดูแลการประเมินเงินเดือนและโบนัส พนักงานบัญชีและการเงินจะดูแลเรื่องการควบคุมตรวจสอบงบการเงินควบคุมรายรับรายจ่ายของบริษัท ด้านบัญชีรายจ่ายก็จะเป็นพวกค่าน้ำค่าไฟของบริษัททรัพย์สินของบริษัท แล้วก็เอกสารค่าขนส่งของบริษัทตรวจสอบภาษีแล้วก็ตรวจสอบการชำระหนี้ของบริษัทจัดทำต้นทุนสินค้าแล้วก็จัดการรายละเอียดประจำปีเจ้าหน้าที่บัญชีเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาทต่อเดือนสวัสดิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพปรับเงินเดือนประจำปี รายงานเงินเดือนอายุงานตรวจสุขภาพประจำปีวันหยุดพักผ่อนประจำปีเบี้ยขยันโบนัสประจำปีกิจกรรมพนักงานกองทุนประกันสังคมแล้วก็ชุดยูนิฟอร์ม พนักงานฝ่ายจัดซื้อความรับผิดชอบจะมี การจดบันทึกขอใบสั่งซื้อติดต่อประสานงานผู้ขายสินค้าและขอรายละเอียดเกี่ยวกับการเสนอราคาจัดทำใบสั่งซื้อสินค้าทำใบสั่งซื้อสินค้ายังผู้ซื้อและผู้รับบริการบันทึกการจัดจ้างปรับปรุงทะเบียนการจัดซื้อฝ่ายจัดซื้อจะมีเงินเดือนอยู่ที่ 14,000 บาทต่อเดือนมีสวัสดิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพปรับเงินเดือนประจำปี รายงานอายุงานแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีวันหยุดพักผ่อนประจำปีโบนัสประจำปีกิจกรรมพนักงานกองทุน ประกันสังคมแล้วก็ชุดยูนิฟอร์ม พนักงานขายความรับผิดชอบเสนอขายแป้งมันสำปะหลังให้กับโรงงานกระดาษโรงงานสาคูและโรงงานขนมปังสำรวจการตลาดและขยายการตลาดตามนโยบายของบริษัทควบคุมและติดตามชำระเงินของลูกค้าไม่ให้หนี้เป็นศูนย์พนักงานขายอัตราเงินเดือน 12,000 บาทต่อเดือนสวัสดิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพปรับเงินเดือนประจำปีรางวัลอายุงานตรวจสุขภาพประจำปีวันหยุดพักผ่อนประจำปีค่าเบี้ยขยันประกันอุบัติเหตุ การเดินทางเบี้ยขยันโบนัสประจำปี กิจกรรมพนักงานแล้วก็กองทุนประกันสังคมชุดยูนิฟอร์มค่ายาปัญหาแล้วก็รางวัลยอดขาย พนักงานฝ่ายบุคคล ผู้ที่ทำหน้าที่ผู้ช่วยบริหารของหน่วยงาน วางระเบียบปฏิบัติงานของพนักงาน และระเบียบงานของบริหารบุคคล หน้าที่ความรับผิดชอบ ผู้ช่วยบังคับบัญชา หาพนักงานให้ตรงตามงาน สรรหาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถตรงกับสายงาน ช่วยจัดใบดำเนินงานกำหนดค่าตอบแทนของตำแหน่งงานต่างๆ และเอาใจใส่รักษาพนักงานให้มีความรู้ความสามารถให้องค์กร มีอายุยาวที่สุด
ผู้จัดการฝ่ายโรงงาน หน้าที่ความรับผิดชอบ บริหารจัดการงานในโรงงาน งานซ่อมบำรุง งานควบคุมคุณภาพ และประกันคุณภาพ งานจัดการคลังสินค้าและจัดส่ง จัดสรรกำลังคนให้สอดคล้องกับแผนการผลิต ควบคุมดูแลด้านความปลอดภัยในการทำงาน บริหารจัดการให้คำแนะนำผู้บังคับบัญชาเกี่ยวกับเทคนิคการปฏิบัติงาน การลดขั้นตอนในกระบวนการผลิต ควบคุมความปลอดภัยการทำงาน การเพิ่มผลผลิตและการลดการสูญเสีย การสร้างแรงจูงใจในการทำงาน อัตราเงินเดือน 30,000 บาทต่อเดือน สวัสดิการ ประกันสุขภาพ OPD IPD ตรวจสุขภาพประจำปี วันหยุดพักผ่อนประจำปี ที่จอดรถ โบนัส รถประจำตำแหน่ง ค่าตำแหน่ง สวัสดิการในการเดินทางและที่พัก ผู้จัดการฝ่ายผลิต หน้าที่ความรับผิดชอบ วางแผนการผลิต กำหนดเป้าหมายการผลิตคุณภาพ ต้นทุนการผลิต การส่งมอบ ประเมินยอดการผลิต วางแผนการใช้ทรัพยากรการผลิต กำหนดมาตรฐานคุณภาพของการผลิต กำกับดูแลการทำงานของพนักงานให้เป็นไปตามแผน ติดต่อประสานกับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง สรุปการทำงานรายงานต่อผู้บริหาร อัตราเงินเดือน 23,000 บาทต่อเดือนนะคะ สวัสดิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เบี้ยขยัน ปรับเงินเดือนประจำปี โบนัสประจำปี รางวัลอายุงาน ตรวจสุขภาพประจำปี กองทุนประกันสังคม วันหยุดพักผ่อนประจำปี ชุดฟอร์ม ประกันสุขภาพ OPD IPD ตรวจสุขภาพประจำปี วันหยุดพักผ่อนประจำปี โบนัส ค่าตำแหน่งค่ะ พนักงานควบคุมคุณภาพ หน้าที่ความรับผิดชอบ จัดทำมาตรฐาน Specification ของบรรจุภัณฑ์สินค้า เพื่อควบคุมคุณภาพและรักษามาตรฐานของบรรจุภัณฑ์ ตรวจรับคุณภาพของบรรจุภัณฑ์ วัสดุบรรจุภัณฑ์ให้ตรงตามมาตรฐานที่กำหนด วิเคราะห์ปัญหาด้านการควบคุม คุณภาพของบรรจุภัณฑ์ เพื่อหาแนวทางร่วมกับฝ่ายต่างๆในการแก้ไข จัดทำเอกสาร ตามระบบงานคุณภาพ VI SOP และมาตรฐานระบบคุณภาพ อัตราเงินเดือนนะคะ 11,000 บาทต่อเดือน สวัสดิการนะคะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เบี้ยขยัน ปรับเงินเดือนประจำปี โบนัสประจำปี รางวัลอายุงาน กิจกรรมพนักงาน ตรวจสุขภาพประจำปี กองทุนประกันสังคม วันหยุดพักผ่อนประจำปี ชุดฟอร์มค่ะ พนักงานฝ่ายผลิตนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบ 1. ผลิตแป้งมันควบคุมดูแลการผลิตในแต่ละขั้นตอนที่ได้รับมอบหมาย 2. ปฏิบัติงานในแผนกให้เป็นไปตามนโยบายบริษัทนะคะ เรียนรู้ฝึกฝนทักษะเกี่ยวกับงานประจำและการบำรุงรักษาเครื่องจักรด้วยตนเอง ปฏิบัติงานตามขั้นตอนการปฏิบัติงานและ กฎความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดค่ะ พนักงานฝ่ายผลิตนะคะ อัตราเงินเดือน 9,900 บาทต่อเดือน แต่ถ้าเป็นพนักงานรายวันนะคะ จะ 330 บาทต่อวันค่ะ สวัสดิการนะคะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เบี้ยขยัน ปรับเงินเดือนประจำปี โบนัสประจำปี รางวัลอายุงาน กิจการพนักงาน ตรวจสุขภาพประจำปี กองทุนประกันสังคมค่ะ วันหยุดพักผ่อนประจำปี ชุดฟอร์ม ค่ากะ มีสวัสดิการหอพักให้ด้วยค่ะ ผู้จัดการฝ่ายบรรจุและคลังสินค้านะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ 1. ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วางแผนเกี่ยวกับการซื้อ การใช้วัตถุดิบภาชนะบรรจุภัณฑ์นะคะ 2. ควบคุมและบริหารกระบวนการจัดเก็บให้เป็นไปตามแผนและเป้าหมายที่กำหนด 3. แก้ไขปัญหาในกระบวนการจัดเก็บ 4. นะคะ ดูแลการขึ้นลงสินค้าให้มีความถูกต้องรวดเร็ว 5. บริการและควบคุมการใช้พื้นที่ของฝ่ายคลังสินค้าให้เหมาะสม 6. ดูแลการจัดเก็บวัตถุดิบให้เหมาะสม ดูแลรักษาสุขอนามัยของพื้นที่คลังสินค้านะคะ 7. ดูแลสินค้าในคลังให้อยู่ในสภาพพร้อมส่งมอบแก่ลูกค้าค่ะ 8. นะคะ ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการปรับปรุงและพัฒนาสินค้าบริการต่างๆค่ะ 9. ควบคุมงบประมาณต่างๆของแผนกค่ะ 10. วางแผนและจัดสรรทรัพยากรของทีมงานนะคะ อย่างเหมาะสม 11. เข้าร่วมกิจกรรมของบริษัทตามได้รับมอบหมายนะคะ 12. งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายค่ะ ผู้จัดการฝ่ายบรรจุนะคะ จะได้รับอัตราเงินเดือนนะคะ 23,000 บาทต่อเดือนค่ะ สวัสดิการนะคะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ เบี้ยขยันนะคะ เงิน ประจำปีค่ะ โบนัสประจำปี รางวัลอายุงาน ตรวจสุขภาพประจำปี กองทุนประกันสังคมนะคะ วันหยุดพักผ่อนประจำปี ชุดฟอร์ม ประกันสุขภาพ OPD นะคะ IPD ตรวจสุขภาพประจำปี วันหยุดพักผ่อนประจำปี โบนัสค่ะ และค่าตำแหน่งค่ะ
พนักงานบรรจุและคลังสินค้านะคะ บริหารสินค้าคงคลัง เพื่อตอบสนองต่อกระบวนการทำงานหรือกระบวนการผลิต การจัดสินค้าคงคลังนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบคือ 1. การดูแลการจัดเตรียมบรรจุภัณฑ์สินค้าในคลังสินค้า รับของซัพพลายเออร์หรือบริการของขนส่ง ควบคุมการรับจ่ายของสินค้าค่ะ ประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำเอกสารทั้งขาเข้าและขาออก จัดวางจุดวางสินค้าค่ะ พนักงานบรรจุและคลังสินค้านะคะ อัตราเงินเดือนอยู่ที่ 9,900 บาทสำหรับรายวัน 330 บาทต่อวันค่ะ สวัสดิการของพนักงานบรรจุภัณฑ์และคลังสินค้านะคะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ปรับเงินเดือนประจำปี รางวัลอายุงาน เบี้ยขยัน โบนัสประจำปี กิจกรรมของพนักงานค่ะ ชุดฟอร์ม มีสวัสดิการห้องพัก วันหยุดประจำปี ค่ากะและตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ
พนักงานขนส่งสินค้าหน้าที่ความรับผิดชอบ 1. มีหน้าที่ขับรถขนส่งสินค้าให้กับบริษัท โดยต้องรับผิดชอบในเรื่องเวลาจัดส่งสินค้าตามที่ผู้บังคับบัญชากำหนดไว้ตามแผนงานของแผนก 2. รับผิดชอบสินค้าบริษัทระหว่างการจัดส่งให้อยู่ในสภาพที่ลูกค้ายอมรับสินค้า 3. ดูแลรักษาบำรุงและทำความสะอาดรถขนส่ง 4. พนักงานขับรถต้องตรวจเช็คสินค้า 5. พนักงานขับรถต้องรับผิดชอบเอกสาร บิล ส่งสินค้าและต้องให้ลูกค้าลงชื่อรับสินค้า 6. พนักงานมีหน้าที่ตรวจสอบเงินจากลูกค้าที่จ่ายค่าสินค้าที่ส่งไป พนักงานขนส่งสินค้าอัตราเงินเดือนอยู่ที่ 11,000 บาท สวัสดิการ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ปรับเงินเดือนประจำปี รางวัลอายุงาน ตรวจสุขภาพประจำปี วันหยุดพักผ่อนประจำปี ค่าอาหารกลางวัน ค่าโทรศัพท์ ค่าเที่ยว เบี้ยขยัน โบนัสประจำปี กิจกรรมพนักงาน กองทุนประกันสังคม ชุดฟอร์ม
บริษัทของเราจะใช้ใบประเมินแบบ 360 องศาแบบ feedback กลับมา แต่จะมีพนักงานขนส่งและพนักงานขายที่จะถูกประเมิน 2 ด้าน คือ 1 บริษัทด้านบริษัท 2 ด้านลูกค้า กฎระเบียบบริษัทอุตสาหกรรมแป้งมันกาญจนาชัย ระเบียบวินัยการปฏิบัติงาน พนักงานมีหน้าที่รับผิดชอบสนใจและรับทราบนโยบายกฎระเบียบของ ผู้บังคับบัญชา 2. พนักงานต้องเชื่อฟังปฏิบัติคำสั่งด้วยกฎหมายของผู้บังคับบัญชา พนักงานต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตขยันหมั่นเพียรเสียสละและอดทน พนักงานต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานวันเวลาและปฏิบัติรายงาน 5. พนักงานต้องไม่ละทิ้งหน้าที่ขาดงานหรือ หยุดงานโดยไม่มีเหตุอันควร หรือปฏิบัติงานมาสายหรือกลับก่อนเวลาอันควร พนักงานต้องไม่จงใจหรือมีเจตนาปฏิบัติงานล่าช้า พนักงานต้องไม่กระทำโดยไม่จงใจหรือประมาทเลินเล่อทำให้บริษัทเสียหาย พนักงานต้องปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจมีความสามัคคีและให้ความร่วมมือประสานงานกันตลอด จนไม่ก้าวก่ายงานของหน่วยงานอื่น พนักงานห้ามขูดขีด แก้ไขเคลื่อนย้ายหรือทำลายป้ายประกาศ พนักงานต้องให้ความสนใจทำและต้องรายงานผู้บังคับบัญชาเมื่อมีเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในการทำงาน ห้ามพนักงานปิดป้ายประกาศ หรือนัดพบนัดประชุม หรือทำให้แจกจ่ายเอกสารทำให้บริษัทเสียหาย
ความผิดร้ายแรงและมีโทษไล่ออกจะไม่ได้รับเงินชดเชยหรือค่าเสียหายใดๆ 1. ทุจริตต่อหน้าที่หรือการกระทำผิดทางอาญาโดยเจตนาต่อบริษัท 2. การกระทำใดๆที่เป็นการจงใจทำให้บริษัทได้รับความเสียหาย 3. ฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับคำสั่งหรือประกาศของบริษัท โทษทางวินัย โทษทางวินัยมี 4 สถาน 1. ตักเตือนด้วยวาจา 2. ตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร 3. พักงานโดยไม่ได้รับค่าจ้าง 4. ไล่ออก การลงโทษพนักงาน ก่อนที่จะลงโทษพนักงานที่กระทำความผิดทุกครั้ง บริษัทจะตรวจสอบความผิดนั้นๆโดยละเอียด และแจ้งให้พนักงานทราบถึงความผิดที่เกิดขึ้น ว่าควรลงโทษหรือไม่ โดยให้โอกาสพนักงานชี้แจงเหตุผลต่างๆได้
เงื่อนไขการจ่ายสวัสดิการ ลากิจได้ไม่เกินเดือนละ4วัน มาสายได้ไม่เกินเดือนละ3วัน ลาป่วยต้องมีใบรับรองแพทย์
บริษัทอุตสาหกรรมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ